สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยลาวพัฒนาให้นะคะลาวพัฒนาวัน ลาวพัฒนาวันที่เก้านะคะ มาดูกันนะคะ สูตรนี้สูตรใหม่นะคะ สูตรเก่าแอดแอดทิ้งไปแล้วค่ะ มันไม่เข้านะคะ มาดูสูตรใหม่กันนะคะ สูตรนี้เป็นแอดคำนวณแอดคำนวณแค่สองงวดเองนะคะ นี่เป็นงวดที่สามนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะเข้าไหม เป็นแค่การคิดคำนวณนะคะ มาดูกันค่ะ สูตรใหม่นะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ แอดลงให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มาดูกันค่ะ ลาวพัฒนาวันที่เก้านะคะ แนวทางลาวพัฒนา ตัวแรกมีห้า ได้ห้าได้แปด ได้สาม หก เจ็ด แล้วก็ศูนย์นะคะ มาดู มาดูตัวที่แอดจะจับคู่ให้นะคะ จับคู่กันได้ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ แปดหก แปดเจ็ด แล้วก็แปดศูนย์นะคะ แปดหกแปดเจ็ดแปดศูนย์ สามหก สามเจ็ด สามศูนย์ นี่นะคะ แนวทางลาวพัฒนาวันที่เก้านะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบผ่านนะคะ สูตรนี้เพิ่งคิดคำนวณได้นะคะ นี่เป็นงวดที่สามนะคะ มารอดูกันว่าสูตรนี้งวดสามของแอดจะเข้าไหมนะคะ มารอดูกันนะคะ รอผลกันวันที่เก้านะคะ แนวทางลาวพัฒนา คือลาวพัฒนาสามแปดมัน คือวันไหนอะวัน วันศุกร์ก็ออกเก้าสามแปดแล้ววันจันทร์วันเนี้ยวันจันทร์วันเนี้ย ก็ออกห้าสามแปดมันเข้ามันออกตัวเก่านะคะ มาดูลาวสตาร์เอลาวพัฒนาวันที่เก้ากันค่ะว่ามันจะออกตัวไหนนะคะมารอผลกันนะคะ เนี่ยที่แอดให้ในช่องห้า แปด สาม หก เจ็ด ศูนย์นี่นะคะค่อยไปค่อยมาจับไปจับมาได้หมดนะคะไม่ต้องรอ ไม่ต้องตามที่แอดลงให้ก็ได้นะคะถ้าใครชอบเจ็ดศูนย์อย่างเงี้ย เจ็ดศูนย์หรือเจ็ดหกอย่างนี้ได้นะคะ ห้าแปดหรือแปดสามอย่างเงี้ย ได้หมดนะคะ พอแอดให้แค่หกตัวแค่เรามาจับคู่ออกมามันมันดูเป็นเยอะนะคะถ้าใครชอบตัวไหนก็จับเล่นตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยเจ็ดศูนย์เนี่ยให้ระวังเจ็ดศูนย์นะคะมันมาบ่อยมากเลย อ่ะแอดขอลงเพิ่มหน่อยนะคะลงเพิ่มนะคะ ให้ระวังหกศูนย์กับเจ็ดศูนย์นะคะเนี่ย มันมาบ่อยมากเลยนะคะให้ระวังนะคะ ให้ระวังระวัง ยังไงแอดก็ขอ ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามช่องให้แอดด้วยนะคะมาดูตัวเน้นตัวฟันแอดเลยนะคะว่าตัวไหนน่าจะมา ตัวไหนน่าจะมาตัวแรก แปดเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดแปดเจ็ด ศูนย์เจ็ดแล้วกันนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะแอดลงให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ได้ว่าหัวจะออกอะไรนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ ยังไงแอดขอฝากช่องด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามช่องให้แอดด้วยแอดขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เก้าเก้า เอ พี พารวยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ